ทหารช่วยลงแขกเกี่ยวข้าวชาวนาลดต้นทุนการผลิต นพค 55 หรือทหารชุดน้ำเงินช่วยเหลือประชาชนลงแขกเกี่ยวข้าวสีข้าวและขนย้ายข้าวเข้ายุ้งฉางเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายลดต้นทุนการผลิตให้กับชาวนา พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่ให้กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในการเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวปี 2564 โดยมอบหมายให้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 55 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานและกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยจำนวน 15 นายลงพื้นที่ช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่แปลงนาจำนวน 4 ไร่ของนายคณิต วอนเก่าน้อยบ้านโจดหมู่ 4 ตำบลหนองขาอำเภอเกษตรสมบูรณ์โดยมีนักเรียนบ้านโจดพิทยาและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ร่วมกิจกรรม และในพื้นที่อำเภอหนองบัวแดงที่เกษตรกรในพื้นที่นา 7 ไร่ของนางอมรดาวี บ้านโนนตาปู่หมู่ที่ 10 ตำบลคูเมืองอำเภอหนองบัวแดงด้วยการลงแขกเกี่ยวข้าวพร้อมช่วยเกษตรกรในการสีข้าวตากข้าวเกลี่ยและขนย้ายข้าวขึ้นยุ้งฉางเพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายลดต้นทุนการผลิตให้กับชาวนาที่ต้องจ่ายค่าแรงงานเกี่ยวข้าวหรือจ้างรถเกี่ยวข้าวซึ่งเป็นประเพณีที่คู่กับคนไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างทหารกับประชาชน ทหารคือลูกหลานของประชาชนคนไทยทุกคน ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือนหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 55 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ผมจ่าสิบเอกพัฒนพงษ์บัวงามสถานีวิทยุกระจายเสียง 921 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา รายงานครับ
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา